เข้ารอบ3คนสุดท้ายค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนตำบลพลาเราจะประกาศในคราวเดียวกันเลยครับ
ค่ะแล้วขออนุญาตเรียนแจ้งไว้เลยค่ะว่าเราจะไม่ได้ประกาศตามคะแนนที่ได้นะ
ลำดับคะแนนที่ได้นะครับ
ฉะนั้นแล้วค่ะเราจะมา ได้ให้ลุ้นกันนะ
ครับผม
จะสลับไปสลับไม้ท่านได้ลุ้นกันนะคะ
แล้วแต่พิธีกรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่อย่าโกรธแล้วก็เพี้ยงอะไรขึ้นมานะคะเป็นการร่วมสนุกกันค่ะและหมายเลขที่ได้เข้ารอบ3คน
ครับ
สุดท้าย ลำดับที่1ค่ะได้แก่หมายเลขเชียร์หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลข1ค่ะเด็กหญิงไอรดาวงศ์สุบรรณหรือน้องอิงฟ้าค่ะ
นี่เหมือนรู้เลยอ่ะเหมือนรู้เลยนะครับ
โอ้ยดูสิ
นางเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
พอรู้ว่าแบบเข้ารอบดูสิคะ
หนูคะ น้องยาย่าจ๊ะ
ค่ะ
อิงฟ้าอะไรนะยาย่าเป็นนางงาม18เวที18มงกุฎใช่ไหมครับแต่ว่าอิงฟ้าน่าจะ100มงกุฎ
ค่ะ โอ้ยนะ
หนักกว่ายาย่าอีกนะฮะ
ยิ่งโตนะยิ่งรางวัลเยอะเอาละค่ะพึ่ง1คนเท่านั้น
ครับผม
และคนที่2ที่จะได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายสำหรับการประกวดนางนพมาศปี 2565 ได้แก่หมายเลข หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข โอ้โห ถ้าวันนี้เป็นวันที่1หรือวันที่
ถูกหวยเลยใช่ไหมหรืออะไร
16ถูกหวยเลยค่ะเพราะท่าน
ฮะ
บอกถูกหมายเลข หมายเลข17ค่ะ17ค่ะ17 17
น้องนิชาครับน้องนิชาของเราฮะ ยืนข้างๆน้องอิงฟ้าเลยนะครับยืนข้างๆน้องอิงฟ้าเลย
นี่มีการเชิดใส่คู่แข่งนิดหน่อยด้วย
เห็นไหม เอียงคอไป 45 องศา
หันเอียงคอ ฉันมาก่อนนี่เป็นไงไม่ธรรมดา
ยาย่าอย่าเอียงเยอะยาย่าอย่าเอียงเยอะเดี๋ยวคอเคล็ดเดี๋ยวคอเคล็ด
ค่ะ นี่เอาละค่ะและคนสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข
เดี๋ยว หมายเลขใดดีครับ เงียบ
นี่กระเถิบหาเพื่อน
กองเชียร์ไปไหนหมดกองเชียร์ไปไหนหมด หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข เสียงดังๆค่ะเชียร์ใคร หมายเลข หมายเลข11ค่ะ
11 ครับหมายเลข11ครับน้องแสนดีครับ
เนี่ยแล้วก็ไปเหล่คนที่มาใหม่อีกแล้ว
ไม่ใช่ไอคนสุดท้ายนี่ไม่อยากเสียงดังเพราะอะไรกำลังลุ้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมมีชื่อลูกหลานฉันหรือเปล่าวะ
เอ อ
นะฮะ
แล้วอิงฟ้าก็ไปเหล่เขาอีกแล้วมาแล้วคนที่สาม
เหล่ซ้ายเหล่ขวาใช่ไหมครับ
เอาละค่ะแต่เรายังมีอีกหนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัลพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษจริงๆสำหรับรางวัลหนูน้อยขวัญใจประชาชนตำบลพลาครับซึ่งวันนี้ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับรางวัลนี้ครับ
ถูกต้อง ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะน้องที่เข้ารอบ3คนนะมาหาพี่ยาย่าทางด้านนี้ก่อนเลยค่ะมาทางด้านนี้เลยลูกนี่นะคะ
เดี๋ยวจะให้เดินอีกรอบครับเดี๋ยวจะให้เดินอีกรอบ
เดี๋ยวจะให้เดินอีกรอบนึงแล้วก็สัมภาษณ์กันด้วย ท่านทาดาดันท่านทาดาดาท่านทาดาดันท่านดาดา